เอาแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมNUTNGaนะครับแล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม typesoul เช่นเคย วันนี้ฮะผมจะมาทำการสอนเปิด Segunda นะครับ มีหลายหลายคนนะขอเข้ามาเยอะมากๆตั้งแต่วันแรก ๆ ไม่รู้จะรีบไปไหนนะครับ วันนี้ก็นะมาแล้วคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe แล้วไปรับชมกันเลยครับผม Let's go คุณกำลังประสบปัญหา Robux ไม่พอใช่หรือไม่ ถ้าใช่ ผมขอเสนอ กระบัก ร้านใหม่ เติมถูก เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์มีระบบกด game pass map ต่างๆ เช่น Blox Fruits King Legacy Anime Adventure All Star และยังมีระบบรับเติมแบบ ไอ ดี Pass แถมอนาคตก็ยังจะมีแบบกรุ๊ปเข้ามาอีก rate โคตรจะดีเลยนะ เออ นอกจากนี้ยังมีเกมอย่างเช่น อาร์ โอ วี Free Fire พับ จี Mobile Arena Breakout ไปตำกันได้แล้ววันนี้ที่คราวบัก ดี ซี Shop ร้านขายรหัสเกมราคาถูก ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มีไก่ตันขายทุกแบบราคาถูก กล่องสุ่มเผา วี สี่ งบ สี่สิบเก้า บาท สุ่มไก่ตัน เริ่มต้นแค่ หนึ่ง บาท มีรหัส All Star ไก่ เจ็ด ดาว เทพเงาชาย เจ็ด ดาว รวมถึงมีตัวละคร map ร่วมขายด้วย รับกด game pass กดผลปีศาจ rate ดี รับฟาร์มทุกอย่างในเกมราคาถูก เพจร้านมีแจกโค้ดฟรีด้วย เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย อ่ะโอเค เงื่อนไขการเปิด Segunda นะครับ จะมีอยู่ใหญ่ ๆ ประมาณ สอง ข้อนะครับ สอง ข้อนะ ข้อที่ หนึ่ง ครับ คุณจะต้องทำ full race เสร็จแล้วนะครับ ถึงจะมา Segunda ต่อได้ ข้อ สอง ครับ คนที่จะทำ Segunda ได้นั้นจะต้องเป็นวาสโตคาเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกินโฮเคียวคุ สิบ เม็ดหรือว่าจะเป็นการทำวาสโตลอดและถอดหน้ากากมาเป็นวาสโตคานะครับสำหรับคนที่เป็นอลันคานะครับ คุณจะเหนื่อยนิดนึงนะ เพราะคุณจะต้องหาโฮเคียวคุ สิบ เม็ดเพื่อกินนะครับ เพื่อกลายเป็นวัสโตคานะครับสำหรับคนที่เป็นแล้วก็สามารถคุยได้เลยนะครับ ให้เรามาจุดนี้ฮะ จุดที่เรานั่งสมาธิเพื่อทำ full race นะครับ มันจะมีเสาเหมือนกางเขนจุดสีดำๆตรงนี้นะครับ มันจะมีลูกศรคุยได้นะ กดเข้าไปปุ๊บ นี่ฮะ มันจะบอกว่าเราจะต้อง slay ยี่สิบอ่า great power นะครับ ก็คือเราจะต้องฆ่า ยี่สิบ คนนะเขาปรับแล้วนะครับ ตอนแรกมัน สามสิบห้า เนาะ ปัจจุบันก็คือเราต้องฆ่า ยี่สิบ คน ขณะที่เขาเปิดบังไคหรือเปิดโวลอยู่เท่านั้น มีเฉยๆแล้วฆ่าไม่นับนะครับ คุณจะมาเช็คที่นี่ได้ตลอดเลยนะ วันนี้ผมเลยจะลองฆ่าให้ดูตัวหนึ่งนะ อ่ะ เดี๋ยวน้องปุณมา น้องปุณกล่าวทักทายแฟนคลับหน่อยสิ อุ้ย
สวัสดีครับ
เอาเลยเหรอ โคตรเท่อ่ะ เดี๋ยวน้องปุณนะครับ จะมาเป็นหนูทดลองให้เราว่าค่าเราขึ้นไหม อ่ะ อ่ะ เอาเลยแล้วกัน ไม่ต้องกันนะไอ้คุณเดี๋ยวมันนาน อ่าเซิร์ฟ lag หน่อยนะท่านผู้ชม แม่งไอ้ช่วงนี้สิงคโปร์ lag มากไม่รู้สิงคโปร์ปลอมหรือเปล่า โอ้ลืมเปลี่ยนภาษาขออภัยซอร่วง
สิงคโปร์แบบป้ายอ่ะไอ้แคลิฟอร์เนียแบบป้ายสิงคโปร์อ่ะแปดสเกอร์
<laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยกูต่อยไปแล้วแม่งไม่ออกด้วย อ๋อ skill ไม่ออก รอแป๊บ สตาร์นี่มันก็แรงอยู่จริง แรงมาก โอ้โหตีไม่โดน โอเค อ่าสักทีอ่ะหลังจากนั้นให้คุณทำการกิฟเลยนะครับถ้ากิฟจะเปลี่ยนสังเกตนะครับจะเป็นการบีบหัวแล้วก็ปุ้มนะ นี่หลังจากนั้นให้คุณมาเช็คตรงนี้ฮะ ป๊าบเข้าให้ นี่ฮะจะเหลือสิบเก้าตัวแล้วอ่าเห็นไหม เออ ใครวะน่ะ เฮียเพลงติดลิขสิทธิ์ไม่นะน่ากลัว <laughs> ไอเวมาติดลิขสิทธิ์ไหมเล่า เอ้ยกูต้องปิดเสียงในเกมก่อนเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ อ่ะ
เดี๋ยวนะ
โอเคแล้วก็ตรงนี้นะครับเราคิวไปแล้วหนึ่งตัวสมมุติว่าเรามีเพื่อนนะครับเราก็สามารถให้เพื่อนมาปั๊มเปิดบังไคเปิดโวลเปิด Segunda เพื่อฆ่าได้อ่ะเปิดฟูลเลสเพื่อฆ่าได้ นะครับตรงนี้เราสามารถกริปได้ทุกเผ่าเลยขอแค่เขาเปิดฟูลเลสเปิดบังไคเปิดโวลแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นคนมีเพื่อนเนี่ยตรงนี้มันจะง่ายไปเลยนะครับแล้วก็อุ๊ยโอ้โหเท่เกินนี่ร่างเต็มนี่ว่า นี่ฮะร่าง Segunda จะเป็นแบบนี้เลย เท่มากๆเท่โคตรๆนะนี่ผมต้องปิดเสียงไว้ก่อนนะติดติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวเดี๋ยวบินนะอ่ะโอเคก็คือถ้าเกิดเพื่อนของคุณนะครับมีโวลมีบังไคมี Segunda เราสามารถปั๊มได้ทุกๆครึ่งชั่วโมงครับการเปิดโวลเปิดบังไคเปิด Segunda จะมี cooldown ของมันไม่ใช่ว่าเปิดปุ๊บเก็บตรงนี้เต็มหลอดแล้วเปิดได้ใหม่ไม่ใช่นะครับคุณจะต้อง รอสามสิบนาทีเพราะฉะนั้นแล้วคนมีเพื่อนจะง่ายส่วนคนไม่มีเพื่อนผมบอกเลยว่าเลือดตาแทบกระเด็นแน่นอนหาคนมีโวลมีบังไคฆ่านั้นยากมากๆเพราะคนส่วนใหญ่จะแย่งกันกริปนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้เลยเห็นไหมง่ายป่ะ Segunda ง่ายนะผมว่าง่ายมากๆสำหรับคนมีเพื่อนอย่างผมนะง่ายเลยใช่ไหมแล้วคุณก็จะมาเช็คที่ตรงนี้ได้ตลอดเลยนะครับเมื่อเป็นศูนย์ปุ๊บนะ มันยังไงต่อสิเดี๋ยวต้องให้คนที่เขาเพิ่งทำมาเมื่อกี้บอกยังไงต่อฮะถ้าเกิดครบยี่สิบตัวแล้วมันต้องทำอะไรต่อไหมฮะ
ไม่ต้องทำแล้วครับ ได้เลยครบยี่สิบตัว
อ๋อคือครบยี่สิบตัวเป็นทันทีเลยแล้วต้องกลับไปคุยกับไอ้นี่ไหมหรือไม่ต้อง
ไม่ต้องครับ หลอดมันจะขึ้นมาเลยหลอดที่สอง
อ่าตามนี้เลยอันนี้จากคนที่เพิ่งทำเมื่อกี้เลยเพราะว่าผมเป็นคลิปตัวสุดท้ายของเขาพอดีนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมาสั้นๆง่ายๆแบบนี้เลยเป็นไงง่ายกว่าที่คุณคิดใช่ไหม <laughs> โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องNUTNGaกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไม่รบกวนเวลาทุกคนแล้วขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย